หลวงปู่อ้วนนี่เป็นเป็นเกจิใช่ไหม
ท่านท่านเป็นเกจิ
เห็นว่ามีเรื่องเรื่องอภินิหารอะไรหลายอย่างเลยหลวงปู่เห็นเองเลยเหรอ
ทำไม เอาที่หารเล่นๆเห็นด้วยตากับผมก็เห็นด้วยตาป่าก็ไปไปเรื่อยไม้บ้านไอ้นี่แหละได้ฟังพูด
อ่าฮะ
แกเอาผ้าผ้ามาปะผ้าตากไว้
อ่า
ผ้าอาบน้ำฝน
ไปหยิบผ้าขม่ามา
อ่าฮะ
จะทำให้เป็นนกให้ดู
อ่าฮะ
แกเอามาเอามาเอามาให้แกแกก็ยืนสองมือ มันก็เป็นเป็นนกกระยางบินไป
บินไปเลย
อย่าอย่าไป
ขนาดนั้นเลย
อย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะเดี๋ยวมันก็กลับมาหาคำมา
โอ
ไม่ไม่ใช่ดูคนเยอะหลายคน
้ เห็นกันหลายคนด้วย
เอ้ย
โอ้
คนไปยืน
อ่าฮะโอ
เออ มันก็เป็นนกมันบินกลับลง
้
กลับลงมากับก็เป็นผ้าอีกแหละ
โอ้ เป็นผ้าอีก
เป็นผ้าอีก
โอ้ เป็นนกแล้วก็กลายไปเป็นผ้าอีก
เออก็มาเป็นผ้าเหมือนเดิมอีก
อ๋อ
เป็นแบบนี้
อืม อ๋อ
นึกว่าแกเรียนตาหรือไงไม่รู้ แต่ไม่รู้หรอกวิชาแกนี้ยังไงไม่รู้
อื
เออ
มฮะฮะ
สมัยนั้น
โอ้
พอตะวันบ่ายเข้ามา
อืม
ฝน
ครับ
มืดฝนมา เสียงฟ้าร้องมืดตึ๊บเข้ามา
อืม อืม อืมอืม
แกบอกรีบ
อืม
ไปอยู่วัดบรรพกยาใหญ่อยู่ฟังห้วย
อืม ครับ
อยู่ฟัง
อืม
ขึ้นวัดขึ้นวัด
อ๋อ
อย่าอยู่
อืม
แลนหันหันน้อยแลนหันหันน้อย
อืม
วิ่งไวๆครับวิ่ง
เออวิ่ง
อืม
ไวๆ
ไวๆวิ่งไวๆวิ่งเร็วๆ
อืม ครับ
อืมพวกอาตมาก็วิ่งกัน
อืม
วัดให้วัด
อืม
มามาถึงไม่ถึงกลางบ้านแค่นั้นฝน
ครับ
รอลมเปียกหมด
อ๋อ อ๋อ
พอ ไปถึงวัดนั่งเฉยอยู่นน
ครับ
มา
อืม
หลวงพ่อเจ้าไหนคือยังโอ้ยมือโตมาขาเหียนมันคือเฮาเฮาขายาวแลนไว้เป็นไว้
อืม อืม อืม
แกบอกว่า แกขายาว
อืม
แกวิ่งเร็วไปถึง้ก่อน
โอ ฮะฮะ
คือเห็นหลวงพ่ออ้วนนี่นั่งรออยู่ที่วัดแล้ว
เออไปนั่งรออยู่ที่วัดแล้ว
แต่ตอนแรกนี่หลวงพ่ออ้วนอยู่กับหลวงตาอยู่
อืม
เฮ้ยก็นั่งอยู่
อืม
ฝนมันตก
นั่นแล้วแกยังนั่งอยู่ขอนไม้คน
แสดงว่าท่านย่นระยะทางได้เหรอฮะ ประมาณอย่างนั้น
โมโหเหมือนกัน
โอ้
บอกเลยไม่รู้จัก
อ๋อฮะ
เรื่องวิชมวิชาอะไรกับแกไม่รู้จัก
อ่าฮะ แต่ได้แต่เราเราได้เห็น
เออแต่ทำแรกเนี่ยแกทำให้เห็นเห็นด้วยตา
นะหลวงปู่ได้เห็น อ่าฮะ อืม
บุญดูด้วยตา
อืม
เดินข้ามน้ำ
อืม เดินข้ามน้ำ
เดินน้ำนี่
บนผิวน้ำ
บนผิวน้ำได้
โอ้อ๋ออ่าฮะ
แต่ว่าพวกอื่นมันต้องว่าย
คน
แต่แก แต่แกเดิน
แกเดิน
เออถก
คนอื่นต้องไหว้
ถกผ้าขเมน
อ่า
เดินเสย
อ๋อ โอ้
อะ
อ๋อ
จริง
หลวงตาเห็นเลยบ่ครับ
อ่าฮะ
เห็นกับตาเลย
อืม
เห็นกับตาจน
โอ
เห็นกับหลวงพ่ออ้วนนี่
้
แต่ไม่รู้หรอกว่าแล้วหลวงพ่อให้ผมหน่อยหน่อยลิวิชา
ถก
อืม
เฮ้ยผมมีวิชายังต้อง
อืมฮึ
กูเธอเล่นนี่คือ
อืมฮึ
อ๋อ
แกว่าแค่นั้น
อืมอืมฮะ ฮะอ่ะหลวงเอ่อหลวงปู่ไอ้ตะกรุดของหลวงปู่เนี่ยนะที่ที่ทำเนี่ยหลวงปู่ทำเป็นเนื้ออะไรบ้างหลวงปู่
ฮะ
เป็น
อันนี้เป็นคือตอนแรกหลวงตาเอาหม้อหม้อผีไตโหงมาทำ
เอาพวกไอ้เตยหูเสียฝาบาทอย่างนั้นเมื่อก่อนทำ
อ่าฝาบาท
เออฝา
อ่า
ทองเหลือง
บาท
หม้อ
นี่แบบนี้ฝาบาท
ฝาบาท
อ๋อแบบเนี้ยนะฮะอ๋อเนื้อโลหะแบบนี้
เออนี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ฝาบาทบาทตัวนี้อาตมาก็ทำไว้ทำเล่น
ฝาบาท อ๋อ
ลายมือเพิ่น
ให้เป็นฝาบาทน้ำมัน
นี่นี่นี่ลายมือ
ลายมือหลวงตา
เออ
ลายมือ
ครับ
ลง
ลายมือหลวงหลวงปู่เองนะ
ลงมือ เออ
หลวงปู่เขียนเองเลยเหรอ
เขียนเอง
โอ้โอ้โอ้ลายมือสวยนะหลวงปู่นะ
ตอกทีละขดทีละเปาะเปาะทีละ
นะ อ๋อ
ไอ้ว่าเอามาไอ้ทำบาทน้ำมนต์ฝาปิดบาทน้ำมนต์มัน
อ๋อ
อืม มันมีตัวยันหน่อยนิดหน่อยถึงว่า
อ๋อ เป็นบาทน้ำมนต์เวลาลูกศิษย์ลูกหามาหาหลวงปู่ก็จะพรมน้ำมนต์ให้ก็เนี่ยนะผ่านบาทน้ำมนต์เนี่ย
อันนี้แหละ ไอ้
นะอืมทุกวันนี้หลวงปู่ทำเอง ไอ้ตะกรุดเนี่ยทำเอง
ทำเอง
ทำเอง
ทำเองเรื่องจานเองทุกดอก
จานเองทุกดอกนะฮะ
ไอ้
นี่ฮะ อันนี้อันนี้เหล็กเหล็กจานเนี่ยเอ่อหลวงปู่ใช้ใช้เหล็กจานนี้ตลอดเหรอฮะ
ใช่เลยจานนี้ทนายเป็นคนซื้อมาให้
อ๋อ อ๋อทนายซื้อมาให้
ไอ้
อ๋อนะฮะนะต้องพันอย่างเงี้ยนะฮะโอ้ยังคมอยู่เลยนะนี่ฮะเหล็กจานของนะหลวงปู่นะอ่า
นั่งหลวงตานี้ นั่งตอนทำวัดเย็นเสร็จ นั่งสมาธิ
อืม อืม
คุยกับหลวงตาขึมได้
โอ้
ครับลองถามดู
เหรอฮะน่าหลวงหลวงตาขึมยังยังสื่อสารกันได้อยู่อะ
ไม่สมัยมีชีวิต
ได้อยู่
อ๋อ
พอได้
อ่าฮะ
สมัยมีชีวิตนะพ่อใหญ่
พอ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เรียกผีจริงๆเรียกยาก
ตอน อืมฮึ
ทำไม
อ่าฮะ
ทำไมคุยกันเมื่อก่อนเมื่ออยู่วัดทำได้
อ่าฮะ
คุยได้
อืมเห็นว่าเออ
หลวงตารอด
คือคือทำวัดเย็นเสร็จแม่นบอกหลวงตาทำวัดเย็นเสร็จ
คุยได้
แล้วทีนี้
ต้องนั่งสมาธิ
หลวงตานั่งสมาธิทุกวัน
อ๋อ
ตอนทำวัดเย็น
ใช้จิตสื่อสาร
ใช้จิตสื่อสารอืม
ทีนี้ หลวงตาขึมก็ทำวัดเย็นเสร็จก็นั่งสมาธิเหมือนกัน
ตอนที่ยังดำรงขันอยู่ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่
ไอ้
นะก็สื่อสารกัน
ทีนี้
ใช่เขาบอกว่าที่ใช้จิตสื่อสารถึงกันได้
ได้ อ๋อฮะฮะ
นั่งสมาธิคุยกันตอนเย็น
เออ เห็นว่าเห็นว่าตอนหลวงตาขึมทำวัตถุมงคลเนี่ย จะต้องเอามาให้หลวงปู่
เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง ให้หลวงปู่เสกให้ทำไมทำไมจะต้องมาให้หลวงปู่เสกด้วย
แต่ แก แกเหนื่อย
อ๋อ
แกช่วยกูหน่อยเพื่อน
เอาพูดอ๋อ
กูหน่อย
อ๋อ
กูหน่อยแล้วรับแขก
อ๋อแกเหนื่อย
เออ
ก็เลยเอามาให้หลวงปู่เสกให้
เออ ให้ใหญ่พ่อใหญ่ภูเป็นคนเอามาก่อนเดี๋ยวมา
อ๋อ อ๋อ
ของของแกมาได้จานด้วยด้วยมือแกของแกเลย
อ่าฮะ
เออ
อ๋อ
แกให้โรงงานไหนอยู่โน้นกลุ่มแม่บ้านของอยู่ละเอ็ดนน
อ่าฮะ
พ่อใหญ่ภูเป็นคนเอาเอานำเข้ามาส่ง
อ๋อ
ส่งแล้วก็เอามานี่
อ๋อ
เอามาสวดอยู่นี่ก่อน
อ๋อ
แล้วถึงเอาไปส่งแค่แกเพราะว่าแกโทรไปบอกเขาให้เขาเอามานี่
อ๋อ อ๋อ
เออ
เอามาให้ให้หลวงให้หลวงปู่ หลวงปู่
ก็ใช่
หลวงปู่
ให้หลวงหลวง
มันก็นั่งเคาะอินตังคุ้ยคือเขา
อ่าหลวงหลวงปู่ หลวงปู่ต้องมาอัดพลังเสกให้ นะหลวงปู่เสกนานไหม
ไม่ไม่นานหรอก
ไม่นาน
ประมาณสักสามชั่วโมงพอแล้ว
โอ้ 3 ชั่วโมง ไม่นานเหรอปู่
ข้าง
โอ้โฮ
ก็เลยสวดครั้งหนึ่งต้องสามชั่วโมงแต่จะสวดสวดให้ครบเก้า
3 ชั่วโมง ครับ อ๋อ สวดให้ครบ 9 นะอืม
สวดพระพุทธมงคลร้อยร้อยแปด
อะฮะ อ๋อ อ๋อ มงคล 100
สวดชัยมงคลคาหาร้อยแปด
อะฮะ
แค่นั้นแหละ
อืม
อืม
อ๋อ อา
ไม่มีอะไรหรอกพวกมนต์พวกอะไรก็บอกค่อยมี
อะฮะ อ๋อ ครับก็
ไปสวดมนต์ทิพย์ไปงั้นเลย
อืม นะครับ ครับ อา หลวงปู่ลงทำวัตร เอ่อ สวดมนต์ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวัน
ไม่เคยขาด
ไม่เคยขาดนะครับอืม
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นกิจ
กิจสงฆ์
นิมนต์กิจนี้นิมนต์มีแบบนี้ก็ไป
อะฮะ
แต่ว่ากิจวัตรบิณฑบาตก็ออกทุกวัน
อะฮะ อ๋อ หลวง หลวงปู่ก็ยังออกบิณฑบาตอยู่
ทุกวัน
เหรอครับ
เออ
อ๋อ
ไม่เชื่อถามตาอยู่ในยินบ้านก็ยังยังได้หรือไม่เคยขาด
อ้อ หลวงปู่ยังเดินไหวอยู่
ได้ไปได้อยู่
เดิน เดินไกลไหม บิณฑบาตเดินไกลไหมหลวงปู่?
เอ้ยไม่ไม่ไกลหรอกมันเดินรอบบ้านโน่นพูดโง่โน่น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 โง่มาพูด
อะฮะ อืม อ๋อ
เป็นหลายกิโล
หลายกิโล
แต่ว่าเดินได้พอ
เดินได้
พอไปได้
อือ อ๋อ อา เหนื่อยไหมปู่?
มันก็ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอก
ไม่เหนื่อยเท่าไร
แต่ว่าถ้ามานั่งนานๆน่ะลุกยาก
อ๋อ นั่งนาน ๆ ลุกยาก
มัน
นะมันต้อง ต้องเดิน ต้องอะไรแบบเนี้ยนะปู่นะ
มัน ไม่นั่งถ้านั่งนานๆเนี่ยลุกยาก
อ๋อ
คล้ายๆว่ามันหนักตัว
หนักตัว อ๋อ
บางทีเลยคานคานไปหาที่จับลุกขึ้นเอา ถ้านั่งกันโดน
อืม
นั่งสมาธินะครับหลวงตาจะชอบนั่งสมาธิ
อืม อือ อ๋อ อ๋อ
เอ่อทำวัดเย็นเสร็จท่านก็จะนั่งสมาธิ
เออๆ
แล้วท่านนี่สื่อกับหลวงปู่รอด เคยนั่งสมาธิคุยกับหลวงปู่ขึม
เออ
แล้วก็เคยนั่งสมาธิคุยกับหลวงปู่รอดได้ หลวงตาเล่าให้ฟังเนี่ยครับ
อืม อืม
เล่าให้เขาฟังเนี่ยหลวงตา
โอ
อื้ม
สมัยนั้น
อืม
ต่างคนต่างไปอยู่
ครับ
ส่งจิตกระแสจิตหากัน
อ้าว
แล้วก็จะไปเงินกันอยู่เพราะยังนั่งใส่กระแสจิตไปส่งส่งส่งไปหา
อะฮะ
ก็พอคุยกันได้
อ้อ
คล้ายๆกับฝันนั่นแหละ
อืม
ไม่ไม่ไม่เห็นตนเห็นตัวอะไรหรอก
อืม
บางคนอื่นเขามาเห็นคุยนั่งหลับตาคุยอยู่เขาเดี๋ยวเขาเขาก็หาว่าคนบ้า
อะฮะ
พระผีบ้า
อ๋อ
นั่งคุยกับใครก็ไม่รู้
อ้อ ๆ หลวงปู่สื่อ สื่อคุยเนี่ย ส่วนใหญ่คุยเรื่องอะไรหลวงปู่?
โดยแม่ก็คุยกันศึกษาหารือกันเรื่องงงเรื่องงานมั่งมึงบางทีถามคาทงคาถากันไปบ้าง
อ้าวโอ้
มึงใช้อะไร มึงใช้อะไร
อา ฮะๆ
แลกคาถากัน
ว่า
อ๋อแลกคาถา
แลก
ไปงั้น
กัน
กับหลวงปู่รอด
เออ
อ๋อ ใช้อะไร
เออใช้อะไร
อืม
เอาตัวไหนใช้
อะฮะ อืม
สื่อสารกันไปถามกันไป
ถามอืม
พูดก็เหมือนโกหก เพราะว่าต่างคนคนอื่นก็ไม่เห็นด้วย
อา ใช่
พูดแล้วก็เหมือนโกหกกันนั่นแหละ
อาอา ฮะ อ่าอ่าก็รู้รู้เฉพาะ
เออ
เฉพาะตัว
อันนั้นแหละ
เออ ไปเล่าให้ใครฟังเขาก็หาว่าโกหก
เออ นั่นแหละเขาก็จะหาว่าโกหกแต่ที่จริงมันก็เป็นเป็นไม่ได้
เออ เออ
สื่อสารกันได้
สื่อสารกันได้อืม
มันก็เป็นไปอย่างนั้น
อ่าป